ข้อนี้คงตอบได้ยาวกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็น ลูกศิษย์อาจารย์เป็นเป็นนักศึกษารุ่นสี่ของที่ทับแก้วรุ่นหลังอาจารย์กัญญาลักษณ์รุ่นหลังอาจารย์เสมอ เอ่อในในตอนที่เรียนนั้นมันก็เมื่อหลังมาจริงๆหลังมาไม่กี่ปีแต่ว่า บรรยากาศมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าตอนที่เข้ามานั้นอาจารย์บุญเหลือท่านออกจาก การที่ท่านเป็นคณบดีพอดีนะคะเพราะฉะนั้นในปีหนึ่งปีสองเนี่ยดิฉันไม่เจอท่านเลย ก็ มีวิชาพูดถึงหลักสูตรที่แต่หลักสูตรนั้นยังเป็นอย่างที่ท่านวางเอาไว้ หลักสูตรภาษาไทยเนี่ย วิชาในคณะอักษรศาสตร์เนี่ยพอเป็นวิชาภาษาไทยมันจะยากที่สุดเลยนะคะที่ทับแก้วเนี่ยแล้วก็มันมีวิชาตอนปีหนึ่งปีสองก็คือวิชาการใช้ภาษา การใช้ภาษาซึ่งอาจารย์เจตนาอ่านไปแล้วเมื่อเมื่อช่วงเช้านะคะ วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาสองหน่วยกิต ทหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ วิชาซึ่งมีสองหน่วยกิตแต่ว่าต้องเรียนทั้งพูดทั้งอ่านทั้งเขียนแปลว่า พูดหนึ่งชั่วโมง อ่านหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เขียนอีกหนึ่งชั่วโมงเรียนสามชั่วโมงในวิชาสองหน่วยกิต แล้ววิชานี้เนี่ย จำได้ว่าดิฉันเรียนกับอาจารย์วีรฉัตรนะคะอาจารย์ก็อยู่ที่นี่แล้วก็เรียนกับอาจารย์ คุณหญิงวินิตานะคะตอนตอนแรก ตอนที่เรียนไปแล้วเนี่ย เรามีหนังสือก็คือหนังสือของอาจารย์บุญเหลือเป็นคู่มือสามหนังสือสามเล่มของท่านเนี่ยค่ะเป็นเล่มบางๆแล้วก็หน้าปกก็เป็นเหมือนกับที่ เหมือนเหมือนที่พิมพ์อยู่นะคะคือคือไม่มีไม่มีตัวปกจริง อาจารย์มีของจริงอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาอย่างนี้เลยแล้วเราก็มีเล่มนี้นะคะสามเล่ม เป็น แนวทางการเรียน สำหรับวิชาของภาษาไทยโดยเฉพาะทางด้านวรรณคดีนะคะ หนังสือของอาจารย์เนี่ยมันมันทำให้เราต้องอ่านแล้วอาจารย์ทุกท่านก็ก็บอกคือคือเป็นหนังสือที่ทุกคนที่อาจารย์ก็สั่งว่าต้องอ่านนะคะเราก็รู้จักรูปแบบรู้จัก อะไรต่างๆที่อาจารย์บอกไว้ในหนังสือเนี่ยทั้งหมดเลย ในปีหนึ่งปีสอง จำได้ว่าเรียน การอ่านนะคะแล้วก็อ่านนวนิยาย สมัยนั้นก็อ่านตะวันตกดินของกฤษณาอโศกสินอ่านจดหมายจากเมืองไทยนะคะของโบตัน อาจารย์คุณหญิงวินิตาเนี่ยให้ให้แสดงความคิดเห็นเรื่องหนังสือเหล่านี้ เรื่องจดหมายจากเมืองไทยเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเชื้อสายจีนเขาก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วเขาก็ชื่นชมตันสวงอูเนี่ยนะคะ ไปมากมายมหาศาลจนในที่สุดเราก็ทนไม่ได้ก็เถียงทะเลาะกันไปไอ้ที่ทะเลาะกันก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันนอกเรื่องนะคะ <laughs> คือกลายเป็นเรื่องคนไทยคนจีนเอากันใหญ่นะคะพูดกันไปทั้งชั่วโมงอาจารย์ก็ฟังไปเฉยๆแล้วสุดท้ายเราก็อยากรู้ว่าเราถูกหรือเพื่อนถูกนะฮะ อาจารย์ก็ตอบว่าเธอก็กลับไปอ่านกันใหม่นะทั้งคู่นั่นแหละค่ะกลับไปอ่านกันใหม่แล้วเธอก็ก็ไปคิดกันเองว่ามันคืออะไรอะไรทำนองนี้นะคะคือคือวิธีสอนตอนนั้นเนี่ยไม่ ไม่ได้บอกหรือไม่ได้อธิบายอะไรที่มันชัดเจนโดยเฉพาะ วิชาแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ทิ้งทิ้งท้ายให้กลับไปอ่านดูสิกลับไปคิดเอาเองสิอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ที่พูดว่าสามสามเอ่อหนึ่ง วิชาเดียวเนี่ยมีสองหน่วยกิตสามวิชาเออสามสามเรื่องที่ต้องเรียนพอเวลาที่ประกาศผลเนี่ยค่ะ เอ่อมันเราก็จะตกตะลึงมากเลยเพราะว่าจะประกาศว่าภาษาเอ่อการเขียนก็จะมีคนได้ A B C D E F นะคะส่วนใหญ่ก็ F ไปครึ่งห้องนะคะการอ่าน A B C D E F นะคะสามวิชา บางคนก็ตกทั้งสามบางคนก็ตกหนึ่งบางคนก็ตกสองวิธีแก้ให้ซ่อมนะคะวิธีแก้ก็คือตกหนึ่งก็แก้หนึ่งตกสองก็แก้สองตกสามก็แก้สามแต่ก็ต้องแก้ก่อนถึงจะประกาศเกรดนะคะแล้วคนที่ตกแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เกินสี่ ค่ะจะไม่ได้เกินสี่ก็ก็เป็น แปลว่าถ้าตกหนึ่งก็ก็อาจจะได้สี่เท่านั้น เอ่อนักศึกษามีเยอะค่ะมีร้อยกว่าคนนะคะร้อยกว่าคนเอ่อแต่ว่าแล้วแล้วพอวิชานี้ประกาศเนี่ยมันใจสั่นตื่นเต้นคนที่คนที่ได้คะแนนสูงกันมาก็ก็จะตกหมดเลยนะคะก็จะน่าตกใจมากแล้วก็เอ่อ ก็ก็คือหากันด้วยคะแนนนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อพอเรียนมาอีกภาคหนึ่ง ก็ มาถึงปีสามปีสี่ตอนนี้ก็ได้เจออาจารย์บุญเหลือค่ะ อาจารย์บุญเหลือเข้า กลับมาเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ แต่ว่า ตอนปีสามปีสี่เนี่ยดิฉันก็เลือกเรียนให้เลือกวิชาเอกวิชาโท ก็คือเรียนเอกภาษาไทยโทภาษาอังกฤษวิชาโทของที่ทับแก้วสมัยนั้นก็เหมือนกันวิชาโทกับเอกแทบไม่ต่างกันเรียนด้วยกันนะคะเรียนไปด้วยกันแล้วก็ น้อยกว่ากันไม่กี่หน่วยกิตนะคะ คือกว่าจะจบเนี่ยมันปาเข้าไปตั้งร้อยสี่สิบแปดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้ววิชาก็ย่อยมากคือสองหน่วยกิตสองหน่วยกิต แต่สองหน่วยกิตสามชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ยค่ะหนึ่งมันมันเยอะอะค่ะคือคือเราก็เรียนกันไปชีวิตมันก็อยู่ในในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนก็มีความสุขกับการที่ที่เรียนหนังสือไปพักบ้างเรียนบ้างไปเรื่อยๆใน ในวิชาของปีหนึ่งปีสองเนี่ยข้อดีที่อาจารย์บุญเหลือใช้ในหลักสูตรก็คือว่าเราได้เรียนวิชาอื่นๆเนี่ยเยอะที่มันเป็นลักษณะที่อาจารย์ พูดว่าจะต้องจะต้องรู้หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น เราเรียนภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์นะคะอารยธรรมตะวันออกอารยธรรมตะวันตกปรัชญาอะไรก็ก็เรียนกันมาเยอะแยะมากมายหลายวิชานะคะเรียน มากทีเดียว แล้วทีนี้แต่ว่าบรรยากาศการเรียนมันสนุกนะคะแล้วเราก็สนุกสนานกันตอนเย็นๆบางทีอาจารย์ก็นัดเรียนเย็นๆค่ำๆพอปีสามปีสี่เรียนเป็นวิชาเอก นะคะ ขณะที่เรียนวิชาเอกเนี่ย ดิฉันเรียน เอกวิชาเอกภาษาไทยแต่ไม่ได้เรียนกับอาจารย์บุญเหลือนะคะ เอ่อเรียนวิชาเอกเอ่อเรียนวิชาภาษาอังกฤษวิชาโท กลับไปได้เรียนกับอาจารย์บุญเหลือในวิชาโทค่ะ อาจารย์ก็มาสอนวิชาวรรณคดีเอ่อวิชานวนิยายและเรื่องสั้นนะคะ เอ่อนวนิยายและเรื่องสั้นอังกฤษนวนิยายและเรื่องสั้นอเมริกัน แล้วก็มีวิชากวีนิพนธ์อังกฤษกวีนิพนธ์อเมริกันกวีนิพนธ์ร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อวิชาก็เลือกเรียนกันไปแต่อาจารย์บุญเหลือเนี่ยท่านสอนเอ่อนวนิยายและเรื่องสั้นอังกฤษกับอเมริกัน <coughs> ท่านก็ให้อ่านหนังสือนะคะ ย้อนกลับไปนึกจำได้ว่ามันมีอยู่รู้สึกจะอ่าน Our Man in Havana ของเกรแฮมกรีนใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ England Made Me นะคะแล้วก็อ่านงานของ Somerset Maugham คือ คือตอนที่เรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกอยู่อย่างเดียวว่าเธอจะอ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะถ้าเธอไม่รู้วัฒนธรรมเขา แล้วอาจารย์ก็จะสอนเรื่องวัฒนธรรมนะคะเอ่อ เธอต้องรู้วัฒนธรรมเธอต้องเข้าใจก่อน พอเริ่มต้นเรื่องอาจารย์ถามบอกว่าเรื่องเรื่องเนื้อเรื่องมันเป็นเรื่องคิวบานะคะอาจารย์ก็ถามบอกว่าแล้วรู้ไหมเอ้ยประเทศนี้มันอยู่ที่ไหนอะไรไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยลูกศิษย์อาจารย์ก็อาจารย์ก็เล่าไปอธิบายไปแล้วก็พูดถึงวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมอังกฤษวัฒนธรรมอเมริกัน ความแตกต่างอะไรต่างๆอาจารย์ก็เล่าให้ฟังแล้วก็เหมือนกับว่าการอ่านนวนิยายเราก็เลยเข้าใจไอ้ไอ้คำว่าสะท้อนสังคมซึ่งซึ่งมันต่างจากที่คนคิดถึงในสมัยนี้นะคะก็ก็เรียน รู้รู้จักวิชาเหล่านี้ไปมากด้วยด้วยวิธีการของอาจารย์ เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาสอบเนี่ยอาจารย์ก็บอกเลยพวกที่เรียนวิชาโทเนี่ยฉันให้สอบเป็นภาษาไทย นะคะเพราะขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษ ภาษาไทยที่ตอบมาคือตอบให้รู้เรื่องก็แล้วกันว่าอ่านแล้วได้อะไร นะคะก็ตอบเป็นภาษาไทยจำได้ว่าเพื่อนคนหนึ่งตอบแล้วอาจารย์ก็เขียนโน้ตมาข้างท้ายบอกว่าสำนวนกระหืดกระหอบ นะคะอาจารย์ก็จะมีคำอย่างนี้ค่ะเวลาที่ที่ท้วงลูกศิษย์นะคะก็ พูดไปหรือไม่ก็บอกว่าเธอกลับไปอ่านใหม่อีกหลายๆรอบนะคะก็ก็ทำนองนี้แล้วก็ ในขณะที่เรียนนั้น ตอนที่คิดว่าจะต้องมาพูดที่เนี่ยก็พยายามจะนึกว่า ย้อนกลับไปถามพวกเพื่อนๆนะคะว่าจำได้ไหมว่าอาจารย์ท่านสอนอะไรบ้างคือกลัวว่าตัวเองจะลืมไปแล้วแล้วนึกไม่ออก เอ่อ เพื่อนๆก็บอกว่าจำไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยจำได้อย่างเดียวอะว่าอาจารย์เนี่ยเดินมาแล้วอาจารย์ก็มีกระเป๋ามีหมอนนะคะแล้วก็ เ, เวลานั่งสอนหนังสือก็มีกาแฟถ้วยหนึ่งอาจารย์คนอื่นจะไม่มีของเหล่านี้นะคะแล้วก็มีกาแฟอาจารย์ก็ทานกาแฟไปฟังเราพูดกันไปแล้วก็นั่งทานกาแฟยิ้มยิ้มถ้าหมดชั่วโมงเดินออกไปนอกห้องแล้วอาจารย์ก็จะสูบบุหรี่ นะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าอาจารย์มี มีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกับ คนอื่นๆแต่ก็รู้สึกเป็นอาจารย์อาวุโสแล้วก็เรียนกันด้วยความเคารพอาจารย์อีกส่วนหนึ่งก็จะนึกนึกถึงอาจารย์ทำนองนี้ในช่วงเรียนนะคะในช่วงเรียน แล้วก็ไอ้บรรยากาศของทับแก้วตอนนั้นมันก็มีแต่ ความสนุกอะค่ะ เอ่อเมื่อเมื่อเช้า เจออาจารย์เจตนาและท่านพูดถึงคุณลวงทองนะคะพอดีอาจารย์เสมอก็มาก็เลยนึกได้มาชนกันเรื่องเพื่อนคนหนึ่งตอนคืออาจารย์เสมอเนี่ยเป็นเป็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะเราก็จะหมายมั่นเชียวว่าอาจารย์เป็นผู้ใหญ่มากแล้วก็ ท่าทางจะเคร่งเคร่งขรึมเพื่อนคนหนึ่งซึ่งแก่นแก้วมากพอพออาจารย์เสมอเดินผ่านก็จะบอกว่า รักเธอเสมอ อาจารย์เดินผ่านทีไรทุกคนก็รักเธอเสมอแล้วก็หยุดเสมอไว้นะคะเพื่อจะบอกว่าอาจารย์เสมอก็จะเดินหน้าเคร่งทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยิน
อืม
ก็ก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้อยู่แล้วก็อย่างที่ที่คุยกันไปเมื่อเช้านะคะคือภาพของ ของอาจารย์ทั้งหลายก็จะมาคุยให้ฟังตอนเย็นทีนี้ถามว่าภาษาไทยเรียนกับใครภาษาไทยดิฉันเรียนกับอาจารย์วิภาเนี่ย อาจารย์วิภากลับมา ตอนนั้นปีนะคะตอนที่ดิฉันอยู่ปีสาม อาจารย์มาเป็นอาจารย์ที่เพิ่งจบปริญญาเอกมา จากอังกฤษ อาจารย์ก็สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะ ไว้ผมโม แล้วก็ใส่ชุดสีม่วง อาจารย์ยังสีม่วงอยู่นะวันนี้นะคะ ชุดอาจารย์ทุกชุดสีม่วงหมดเลย ไม่เคยมีสีอื่น ปากกาที่อาจารย์เขียนสีม่วงหมดนะคะ เป็นใช้หมึกสีม่วงหมดเลย แล้วตัวปากกาก็รู้สึกจะสีม่วงนะคะ หมึกสีม่วงหมดเลย ก็มีมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่ที่เราไม่รู้ไม่เคยเห็น ดิฉันรู้จักอาจารย์บุญเหลือ เหมือนสนิทกับอาจารย์บุญเหลือเนี่ยจากอาจารย์วิภามากกว่าตัวท่านเอง เพราะว่าตอนที่เรียนปริญญาตรีไม่ได้เรียนกับอาจารย์บุญเหลือโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่อาจารย์วิภาเนี่ย อาจารย์คงจะรักอาจารย์บุญเหลือ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มีหนังสือเรียนวรรณคดีวิจารณ์เนี่ยหนังสือที่อาจารย์วิภาให้อ่านเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นหนังสือของอาจารย์บุญเหลือ คืออาจารย์ให้อ่านหลายเล่มมากอะค่ะ ก็มีหนังสือต่างๆ แต่สุดสุดท้ายงานของอาจารย์บุญเหลือคือทุติยวิเศษกับสุรัตนารีเนี่ยก็อ่านตั้งแต่สมัยปีสามปีสี่ที่เรียนกับอาจารย์วิภาอาจารย์สอนสองวิชาวรรณคดีวิจารณ์กับวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ อาจารย์บอกว่าดิฉันไม่ไม่ทำวรรณคดีไทย ก็อาจารย์นั่นแหละค่ะสอนดิฉันเรื่องวิชาวรรณกรรม ร่วมสมัยมา แล้วก็ก็ ส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วก็คือ เอ่อเวลาที่อ่านหนังสือของอาจารย์บุญเหลือเนี่ย มันก็ไม่สนุกนะคะ อ่านยังไงก็ไม่รู้สึกว่าสนุก รู้สึกมันเป็นเรื่องไกลตัวมาก เป็นเรื่องเรื่องผู้ใหญ่ แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นเหมือนหนังสือที่เราต้องเรียนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนเขียนอยู่ใกล้ๆ แล้วเราก็เจอท่าน เราก็รู้ว่า นี่เป็นเป็นงานของอาจารย์ผู้ใหญ่นะคะ ก็รู้จักอาจารย์บุญเหลือด้วยด้วยอาจารย์วิภา นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว หลังจากที่เรียนแล้วอะค่ะ ที่ก็มาเป็นอาจารย์อยู่ที่ที่ทับแก้ว ตอนนั้นก็จะมีอาจารย์บุญเหลือ เพิ่มเข้ามาในชีวิตเนี่ยอีกมากมาย หลังจากที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกแล้วปริญญาโทที่จุฬาแล้วเนี่ยนะคะ กลับมาเนี่ยอาจารย์ ทำงานวิจัยกับอาจารย์วิภาที่อาจารย์เล่า ก็จะมีอาจารย์บุญเหลืออยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไปหาอาจารย์ที่บ้าน อะไรทำนองนี้ค่ะ ขอความรู้ขอความเห็นอาจารย์ก็จะสนใจงานที่เราทำ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาจารย์บุญเหลือในขณะที่สอนเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ไม่เท่ากับ สิ่งที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้นะคะ จนสุดท้ายก็ต้องพูดว่ามันเหมือนกับว่าถ้าพูดถึงวรรณคดีวิจารณ์ พูดถึงงานที่ที่ทำให้เรามีความรู้มาขณะนี้เนี่ย อาจารย์บุญเหลือก็เหมือนเหมือนเป็นลมหายใจอะค่ะที่ ที่มีท่านอยู่ใน ในความคิดแล้วก็มีเป็นฐานอยู่ตลอดเวลาโดยที่ตอบไม่ได้ว่า เอ่อรู้อะไรบ้างจากท่าน นะคะแต่ว่าหนังสือของอาจารย์ทั้งสามเล่มเรื่อยมาจนถึงวิเคราะห์รสวรรณคดีไทยหรืออะไรเนี่ยมันบอกให้รู้ว่าอาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์แล้วก็จะต้องให้ลูกศิษย์มี มีแนวอะค่ะมีแนวมีฐานเพราะฉะนั้นหนังสือเหล่านี้เนี่ยพอเราอ่านไปแล้วมันก็มันก็เข้าไป อยู่ในในวิธีคิดอยู่ในอะไรหลายๆอย่างโดยที่บอกไม่ถูกว่ามันมันมาจากไหนยังไง